สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทายจังหวัดอะไรเอ่ยนะครับ จากชื่อคำขวัญประจำจังหวัดนั้น ข้อที่หก วังนารายณ์คู่บ้าน ศาลพระกาฬคู่เมือง ปางสามยอดลือเลื่องเมืองแห่งดินสอพอง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกิกก้อง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ กอไก่จังหวัดลพบุรี ขอไข่จังหวัดสระบุรี หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือ จังหวัดลพบุรี ข้อที่เจ็ด พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร กอไก่จังหวัดขอนแก่น ขอไข่จังหวัดมหาสารคาม หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือ จังหวัดมหาสารคาม ข้อที่แปด กรุพระเครื่องเมืองคนแก่ง ศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เลื่องลือมรดกโลก กอไก่จังหวัดกำแพงเพชร ขอไข่จังหวัดอุทัยธานี หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือ จังหวัดกำแพงเพชร ข้อที่เก้า เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ มั่นคงความสะอาด กอไก่ จังหวัดน่าน ขอไข่ จังหวัดเลย เฉลยนะครับ จังหวัดเลย ข้อที่สิบ เมืองทองเนื้อเก้า มะพร้าวสับปะรด สวยสดหาดเขาถ้ำ งามล้ำน้ำใจ กอไก่ จังหวัดชุมพร ขอไข่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมทายจังหวัดจากคำขวัญ สิบ ข้อ สิบ คะแนน น้องๆได้กี่คะแนนกันบ้าง อย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะครับ
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านสุไหงโกลกทุกคนค่ะ วิชาภาษาไทยออนไลน์วันนี้กับครูแพม นางสาวณัฐการหมานจันทร์ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้นะคะ ครูแพมก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนคำขวัญค่ะ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ต่อมาจากเมื่อวานค่ะ คำขวัญคืออะไร ความหมายของคำขวัญนะคะ คือเป็นข้อความที่สั้นกระทัดรัด แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจให้กำลังใจ ปลุกใจเนื่องในโอกาสต่างๆ โดยจะเป็นคำคล้องจองเพื่อให้ง่ายต่อการท่องจำ เช่น คำขวัญวันเด็ก คำขวัญต่อต้านยาเสพติด คำขวัญประจำโรงเรียนเป็นต้นค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติชาติเจริญนะคะ ก็จะเป็นคำขวัญวันเด็กค่ะ ในปี พศสองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ โดยในขณะนั้นนะคะ นายกรัฐมนตรีที่เป็น ผู้ที่แต่งคำขวัญคือ จอมพลถนอมกิติขจรค่ะ คำขวัญประจำโรงเรียนนะคะ ตัวอย่างเช่น ศึกษาดี มีวินัย น้ำใจงามค่ะ คำขวัญประจำอำเภอสุไหงโกลกค่ะ สุไหงโกลกใต้สุดแดนสยาม วัฒนธรรมงามสองภาษา ปาเต๊ะบาติกดูงามตา แหล่งศึกษาป่าพรุสิรินธร นี่คือตัวอย่างของคำขวัญนะคะ เรามาดูค่ะ วันนี้เราจะเข้าสู่เรื่องของการแต่งคำขวัญค่ะ โดยเทคนิคของการแต่งคำขวัญมีอะไรบ้าง เขาบอกว่าในการแต่งคำขวัญเพื่อให้ผู้อ่านจดจำได้ง่าย และนำไปปฏิบัติตามประสงค์ คำขวัญจึงเป็นถ้อยคำที่สั้นกระชับ ไม่ควรเกิน สิบหก คำหรือ อ่า สิบหก พยางค์นะคะ ต้องมีความสละสลวยนะคะ เลือกคำได้ มีความเป็นไงคะ คำที่มีความหมายดีนะคะ เป็นคำที่ไพเราะนะคะ มีเสียงสัมผัส และไม่จัดเป็นคำประพันธ์ประเภทร้อยกรองนะคะ เพราะถ้าเราแต่งยาวเกินไป มันจะกลายเป็นเหมือนเป็นแต่ง บทร้อยกรองนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำขวัญจะต้องมีความสั้นกระชับนะคะ เรามาดูหลักการใช้ภาษาในการเขียนคำขวัญค่ะ ข้อที่หนึ่ง จะต้องใช้ถ้อยคำสั้นกระทัดรัด มีความหมายลึกซึ้ง ใช้คำตั้งแต่สองคำขึ้นไป แต่ไม่ควรเกิน สิบหก คำ แบ่งเป็นวรรคได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ วรรค นะคะ ตัวอย่างเช่น ห้องสมุด ดุจขุมคลังแห่งปัญญานะคะ จะมีทั้งหมด เก้า พยางค์ ซึ่งแบ่งออกมาได้เป็น สาม วรรค เขาบอกว่าห้ามเกิน ไม่ควร ไม่ใช่ว่า เออ เราจะห้ามแบบ ถ้าเกิน สิบหก ก็คือผิดอะไรเงี้ย คือไม่ขนาดนั้น เพียงแต่ว่าถ้ามันยาวเกินไปมันจะ เป็นเหมือนเป็นกลอนนะคะ มันยังไม่ มันจะยากต่อการ จำนะคะ ซึ่งตัวอย่างที่ให้มาก็จะมี เก้า พยางค์นะคะ เก้า คำ เก้า พยางค์นะคะ อ่า เก้า พยางค์ คุณนับเป็นพยางค์นะคะ และออกมาเป็น สาม วรรค ดังนั้น ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ดีหรือไม่ เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูหลักการใช้ภาษาในการเขียนคำขวัญข้อที่สองค่ะ เราจะต้องเขียนให้ตรงจุดมุ่งหมาย แสดงความคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเด่นชัด หรือมีใจความสำคัญเพียงอย่างเดียวเพื่อให้จำง่ายนะคะ นั่นคือเป็นอะไรคะ คือทำให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังคำขวัญของเราอะค่ะ เข้าใจว่าเราจะสื่อถึงเรื่องอะไร เช่น ขับรถถูกกฎช่วยลดอุบัติเหตุ เราอ่านปุ๊บเราเข้าใจเลยว่าเขามีจุดมุ่งหมายคืออยากให้เรานั้น ปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะ ไม่มีเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้อง ต่อไปค่ะตัวอย่างที่สอง ทิ้งขยะไม่เลือกที่หมดราศีทั้งสถาบัน เราก็ได้ข้อคิดนะคะ ทำให้เราได้ข้อคิดว่า อ๋อ เราควรที่จะทิ้งขยะให้ลงถังนั่นเองค่ะ นั่นคือการแต่งคำขวัญที่ เขียนให้ตรงจุดมุ่งหมายนั่นเองค่ะ มีใจความสำคัญหนึ่งใจความนะคะ หลักการข้อที่สามค่ะ จะต้องจัดแบ่งจังหวะคำสม่ำเสมอนะคะ เช่น ยอมลำบากเมื่อหนุ่ม ดีกว่ากลุ้มเมื่อแก่นะคะ คือคำอะค่ะ จะไม่ มันจะมีความเขาเรียกว่า สมดุลกัน เช่น ยอมลำบากเมื่อหนุ่มดีกว่ากลุ้มเมื่อแก่ มีทั้งหมดสองวรรค ซึ่งวรรคที่หนึ่ง มีห้าพยางค์ และวรรคที่สองก็มีห้าพยางค์ เห็นไหมคะ มีความสม่ำเสมอ นะคะ เท่าเทียมกันห้า วรรคหน้าห้า วรรคหลังห้านะคะ ต่อไปค่ะ ประเทศเป็นบ้าน ทหารเป็นรั้ว ประเทศเป็นบ้าน ทหารเป็นรั้วนะคะ ทั้งสองวรรคนั้นก็มีจังหวะคำที่สม่ำเสมอกัน คือมีสี่คำเท่ากัน นั่นคือ จึงเป็นลักษณะของคำขวัญที่ดีค่ะ และข้อที่สี่ค่ะเป็นเราจะต้องเล่นคำทั้งเสียงสัมผัส แล้วก็การซ้ำคำเพื่อช่วยให้จำง่ายนะคะ จะต้องมีสัมผัสคล้องจอง แล้วก็อาจจะมีการซ้ำคำมาช่วยนะคะ เช่นตัวอย่าง สะอาดกายเจริญวัย สะอาดใจเจริญสุข สะอาดกายเจริญวัย สะอาดใจเจริญสุข เรามีการใช้เสียงสัมผัสนะคะ คือวัยกับใจสัมผัสกัน วอะยอวัยกับจอไอใจนะคะ เมื่อวานสอนแล้วนะคะ สอนไปแล้วว่า สระไอนะคะ ทั้งไอไม้ม้วนและไอไม้มลายนั้นเป็นสระเกินที่มีเสียงมาจากสระอะบวกแม่เกยนะคะ ดังนั้นวัยกับใจจึงคล้องจองกัน แล้วมีการซ้ำคำไหมคะลูก มีการซ้ำคำไหมคะ มีค่ะ มีการซ้ำคำคำว่าสะอาด และคำว่าเจริญเห็นไหมคะ เราก็จะทำให้พอเราแต่งแบบนี้ค่ะ เราก็ทำให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังเนี่ยจดจำได้ง่ายนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กดีเป็นสีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ เด็กดีเป็นสีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ คำว่าชาติกับฉลาดนะคะ คล้องจองกัน และมีการใช้คำซ้ำคำนะคะ คือคำว่าเด็ก อ่า เด็กกับเด็ก และมีคำว่าชาติกับชาตินะคะ ต่อไปค่ะ ขับเร็วชิดขวา ขับช้าชิดซ้าย ขับเร็วชิดขวา ขับช้าชิดซ้าย ซึ่งคำว่าขวากับคำว่าช้านั้นคล้องจองกันนะคะ แล้วมีการใช้คำซ้ำค่ะ คือคำว่าขับกับคำว่าชิดนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เป็นคำตักเตือนให้ปฏิบัติในทางที่ดีนะคะ คือพูดง่ายๆว่าคำขวัญที่แต่งขึ้นมานั้นมีจุดประสงค์ที่จะให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังนั้นประพฤติตนปฏิบัติตนในทางที่ดีค่ะ เช่น จงขยันหมั่นอ่านเขียน จงภาคเพียรเถิดพวกเรา จงขยันหมั่นอ่านเขียน จงภาคเพียรเถิดพวกเรานะ ก็เป็นคำขวัญที่มุ่งเน้นสอนให้เรามีความขยันหมั่นเพียรนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เมืองไทยจะรุ่งเรืองพลเมืองต้องมีวินัย เมืองไทยจะรุ่งเรืองพลเมืองต้องมีวินัย เป็นคำตักเตือนทำให้เรารู้จักใช้ชีวิตอย่างมีวินัยนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ ห้าข้อเรามาทบทวนกันนิดนึงค่ะว่าหลักการใช้ภาษาในการเขียนคำขวัญมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะ ใช้คำที่กระทัดรัดแต่มีความหมายลึกซึ้งนะคะ ไม่ควรเกิน สิบหก พยางค์และแบ่งวรรคออกมาได้ หนึ่งถึงสี่ วรรคนะคะ ส่วนข้อที่สองค่ะ การแต่งคำขวัญที่ดีจะต้องมีจุดมุ่งหมายที่ให้ใจความสำคัญเพียงอย่างเดียวนะคะ เราต้องการจะสื่อเรื่องอะไร เราก็สื่อเรื่องนั้นเพียงสิ่งเดียวไม่ต้องทำหลายๆเรื่องนะคะ เราไม่ได้เขียนเรียงความนะคะ เราแต่งคำขวัญเพราะคำคำขวัญนั้นมี อ่า มีเอกลักษณ์ตรงที่มันสั้นกระชับนะคะ สามค่ะ จัดแบ่งจังหวะคำได้สม่ำเสมอนะคะ คืออ่าในแต่ละวรรคจะมีคำที่เท่าๆกันนะคะ เล่นคำทั้งเสียงสัมผัสและการซ้ำคำจะทำให้ช่วยจะช่วยทำให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านนั้นจำง่ายนะคะ ก็คือให้มีคำคล้องจองแล้วก็อาจจะมีคำซ้ำบ้างนะคะ และสุดท้ายค่ะ เป็นคำตักเตือนให้ปฏิบัติในทางที่ดีนะคะ คือพูดง่ายๆว่าเป็นข้อความที่ทำให้ผู้รับสารเนี่ยอ่านหรือฟังแล้วต้องทำสิ่งในต้องทำในสิ่งที่ดีค่ะ โอเคค่ะ เรามาสู่กิจกรรมของเรานะคะ เรามาลองแต่งคำขวัญกันนะคะ เกมที่หนึ่งค่ะ เป็นเกมจับคู่คำขวัญที่มีจุดมุ่งหมายตรงกัน อ่า โอเคค่ะ ซึ่งครูแพมให้มานะคะ สองฝั่ง ฝั่งสีขาวกับฝั่งสีครีมนะคะ ฝั่งสีขาวให้มาเป็นวรรคที่หนึ่ง และฝั่งสีครีมให้มาเป็นวรรคที่สอง โดยเราจะต้องหาคำ อ่า ทั้งสองวรรคเนี่ยที่มีจุดมุ่งหมายตรงกันนะคะ เรามาดูว่ามี อ่า มีข้อความว่าอะไรบ้าง ข้อความที่หนึ่งบอกว่ายิ้มวันละนิด พลังงานมีค่า ยาเสพติดคือมารร้าย เรามาดูวรรคที่สองค่ะ รักษาให้ยั่งยืน บ่อนทำลายสังคมไทย จิตแจ่มใส โอเคนะคะ ซึ่งการจับคู่นี้ก็เราก็จะสามารถที่จะใช้สองหลักเกณฑ์นะคะ หลักเกณฑ์ที่หนึ่งคือดูเนื้อ ดูเนื้อหาก่อนนะคะ ว่าวรรคที่หนึ่งเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไร กับสองนะคะ เราก็ไปดูว่ามันมีการคล้องจองกันหรือไม่นะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่ง ยิ้มวันละนิด อ่า เราต้องการลงท้ายด้วยสระอิบวกแม่กด เราก็มาดูซิว่าในสามข้อความนี้มีข้อความไหนที่มีสระอิบวกแม่กดบ้าง อ่า ปรากฏว่ามีจิตแจ่มใสนะคะ จิตต่อเต่าอยู่ในแม่กดเหมือนกันนะคะ แล้วเรามาดูยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใส พอเอามาคล้อง พอเอามา อ่า เรียง มาเรียบเรียง เราก็จะเห็นว่ามันคล้องจองกันที่คำว่านิดกับคำว่าจิต ทีนี้เรามาดูว่าความหมายของมันได้หรือเปล่านะคะ ความหมายของมันได้หรือเปล่าคะ ได้นะคะ เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตนะคะ ให้เรายิ้ม ยิ้มคือให้เรา อ่า มีจิตใจที่เป็นไงคะ คิดในเชิงบวก คิดในแง่ดีนะคะ แล้วจิตใจของเราก็จะแจ่มใส ดังนั้นข้อนี้จึงคู่กันนะคะ นี่คือวิธีการเล่นนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ พลังงานมีค่า พลังงานมีค่า ซึ่งคำว่าค่าลงท้ายด้วยสระอา ไม่มีตัวสะกดนะคะ เราก็ไปดู อ่า มีไหมสองข้อนี้ ก็มีคำว่ารักษาคำว่าสานะคะ อ่า รักษาให้ยั่งยืนเราก็นำมาเรียงกันก่อนว่ามันจะเข้ากันไหม พลังงานมีค่ารักษาให้ยั่งยืนนะคะ กับพลังงานมีค่าบ่อนทำลายสังคมไทยเป็นไงคะ ความหมายอันไหนที่ได้ที่ใกล้ที่มันอ่าเหมาะสมที่สุดคะ คือข้อนี้ใช่ไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ พลังงานมีค่ารักษาให้ยั่งยืนนะคะ ยั่งยืนก็แปลว่าอยู่นานๆนะคะ แล้วข้อสุดท้ายค่ะ ไม่ต้องเฉลยเลยนะคะ ยาเสพติดคือมารร้ายบ่อนทำลายสังคมไทยนะคะ ร้ายกับลาย ร้ายกับลายคล้องจองกันและความหมายของมันก็เข้ากันนะคะ เพราะว่ายาเสพติดเนี่ยเป็น เป็นตัวที่ทำลายสังคมนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กหรือเยาวชนหรือผู้ใดไปติดยาเสพติดเนี่ย ชีวิตดีไหมคะ ชีวิตไม่ดีนะคะ เพราะว่ายาเสพติดมันทำลายชีวิต ทำลายระบบประสาท ทำลายสุขภาพ ทำลายสังคมนะคะ นี่คือเกมที่หนึ่งค่ะ ยังมีอีกเกมนะคะ อย่าเพิ่งปิดค่ะ เกมที่สองเป็นเกมเลือกคำที่เหมาะสมนะคะ กติกาคือให้นักเรียนเลือกคำที่เหมาะสม เติมลงในช่องว่าง เพื่อให้คำขวัญมีความหมายที่สมบูรณ์และมีความไพเราะค่ะ คุณครูจะมีให้ทั้งหมดห้าข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ รู้หน้าที่ มีวินัยใฝ่ศึกษา จุดจุดจุดเด่น คุณครูต้องการอะไรให้มันเด่นคะ ดูซิคำว่าสา ใฝ่ศึกษาลงท้ายด้วยสา แสดงว่าคำตรงนี้ค่ะจะต้องมีเสียงสระอานะคะ เราก็มาดูซิ กีฬาเด่น หรือหน้าตาเด่น ข้อไหนที่ความหมายของมันจะเหมาะสมที่สุดคะ พอเราดูแล้วนะ เราลองเดาซิว่าคำขวัญนนี้น่าจะเป็นคำขวัญของของสถานที่ใด ใครเดาถูกบ้าง เฉลยค่ะ เป็นคำขวัญโรงเรียนนะคะ แต่ว่าไม่บอกว่าเป็นโรงเรียนอะไร อ่า ถ้าเป็นโรงเรียนเราจะต้องอะไรเด่นคะ กีฬาเด่นหรือว่าหน้าตาเด่น กีฬาเด่นนะคะ ตอบกีฬาเด่นเด่น ถ้าหน้าตาเด่นจะต้องเป็นอะไรคะ น่าจะเป็น อ่า ช่องเจ็ดช่องสาม ช่องวันนะคะ อ่า ข้อนี้ตอบกีฬาเด่นนะคะ ถึงจะเหมาะสม เพราะว่ากติกาของเราจะต้องยังไงคะ นอกจากคล้องจองแล้วจะต้องมีความหมายที่สมบูรณ์นะคะ ข้อนี้ตอบกีฬา
ข้อที่สองค่ะ นิยมไทยใช้ประหยัดใจสัตย์ซื่อ ถือจุดจุดจุด นักเรียนจะตอบว่าถืออะไรคะ ระหว่าง ช้อยที่หนึ่งค่านิยม ช้อยที่สองคุณธรรมครูให้เวลาสิบวินาทีค่ะ คำตอบคือถือคุณธรรมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่สาม พระคุณครูยิ่งใหญ่ สร้างไทยให้จุดจุดจุด ขอบูชาครู สร้างไทยให้อะไรคะ ระหว่างศรัทธากับพัฒนา จับเวลาสิบวิค่ะ คำตอบคือ พัฒนานั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็นพระคุณครูยิ่งใหญ่ สร้างไทยให้พัฒนา ขอบูชาครูนะคะ ซึ่งจะมีความหมายที่สมบูรณ์นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ จุดจุดจุดงาม น้ำใจดี ทุกชีวีจะปลอดภัย ต้องการคำข้างหน้าคำว่างามนะคะ อะไรงามระหว่างมารยาทงามกับท่าทางงาม จับเวลาสิบวินาทีค่ะ คำตอบคือมารยาทงามนะคะ ทำไมไม่ตอบท่าทางงาม เพราะครูบอกแล้วว่าเราต้องเลือกคำที่ สละสลวยนะคะ ซึ่งระหว่างคำว่ามารยาทกับคำว่าท่าทางนะคะ คำว่ามารยาทจะมีความไพเราะมากกว่านะคะ คำตอบคือมารยาทนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ อากาศเป็นพิษ ชีวิตจะสั้น จุดๆๆเท่านั้นทั้งกันและแก้ อากาศเป็นพิษนะคะ ชีวิตจะสั้น แสดงว่ามันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติ ดังนั้นอะไรที่จะแก้ได้คะ ระหว่างเงินทองกับต้นไม้ อะไรที่จะแก้เรื่องของอากาศเป็นพิษได้ เราเคยเรียนใช่ไหมคะ วิทยาศาสตร์บอกว่าต้นไม้จะปล่อยออกซิเจนออกมา และจะดูดซับคาร์บอนเข้าไป ดังนั้น อะไรที่สามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถือว่าเป็นพิษได้คะ คำตอบคือต้นไม้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากไหมคะเรื่องของคำขวัญ ไม่ยากใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะจบบทเรียนค่ะครูก็ฝากค่ะว่าวันนี้ไม่มีการบ้านอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าฝากถึงนักเรียนที่ยังทำการบ้านของเก่ายังไม่เสร็จนะคะ ใบงานสุนทรภู่นะคะ แบบฝึกหัดในหน้าต่างๆนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนสามารถส่งย้อนหลังได้ด้วยการส่ง ส่งการบ้านทางแชทส่วนตัวค่ะ โดยมีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ นักเรียนชั้นป ห้าทับหนึ่ง ป ห้าทับสอง และ ป ห้าทับสาม ส่งการบ้านทางไลน์ของครูณัฐการหรือครูแพมนั่นเองค่ะ ส่วนนักเรียนป ห้าทับสี่ ป ห้าทับห้า และ ป ห้าทับหก ส่งการบ้านทางไลน์ของคุณครูอังคณาหรือครูอังค่ะ นักเรียนไม่ต้องลงอัลบั้มแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะหากนักเรียนคนใดมีข้อสงสัยข้อคำถามเกี่ยวกับเนื้อหาบทเรียนนะคะ สามารถสอบถามได้ด้วยการคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะคะ ให้กำลังใจคุณครูในการทำวิดีโอสอนด้วยการกดไลค์กันคนละไลค์ก็ยังดีนะคะ มีบางคนกดอันไลค์ให้คุณครูรู้คุณครูก็จะเสียใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูแพมและครูอังนะคะ นักเรียนช่วยกดไลค์นะคะให้คุณครูแล้วก็คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์บอกกันได้ว่าอ่าอยากให้คุณครูเพิ่มเติมปรับปรุงคลิปอะไรยังไงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ